สวัสดีครับมื้อนี้อีสานนักล่าครับมาตกปลานะครับผม รอชมกันนะครับว่าสิได้จักโตบ่มื้อนี้ นะครับ มื้อนี้ตกบ่อเก่าครับไม้ธรรมชาติต้องล่อครับล่อน้ำครับ มื้อนี้มากับไผครับไปเบิ้งครับผมมากับไผแน่ อันนี้หนุ่มลิ้นการนะครับผม
สวัสดีครับ ดีการครับ
พานหนุ่มครับพานหนุ่มอันนี้คนที่หนึ่งนะครับ อันนี้พานกอบนะครับนี่คนที่สองพานกอบโอ้ย ยังเงียบอยู่นะครับวันนี้
เงียบ เดิมๆครับขนมปังครับ ต้องเป็นฟาร์มเฮาส์ครับ ถุงแดง ถุงเขียวเขาไม่เอาครับ
เอาแค่นี้ครับไม่มีอะไรครับ ลองดูครับวันนี้เราจะได้อัดปลาใหญ่ไหม ของดีครับของดี ต้องใส่ของดีด้วย
ไอหัวเชื้อเหลือจากเมื่อคืนนะครับ กินไม่หมด เอา
โอ้คือนอนแกเอาเอ้ย
ครับ
นอนปวดว่ะ ไปบ่ไกลว่ะ
<laughs> ตีไม่เก่งโทษนู่นโทษนี่เนี่ย
ดีแล้วเนาะ ทำไมแรกไม่แรกเขา
โอ้ไม้แรกไม้แรกก็ไล่สายก่อน ไม้แรกไล่สายก่อนนะครับ
ไม่แรกเขา
ไม้นี่กี่นาทีครับ
5 นาที
5 นาที คือได้ปลาเปลี่ยนเหยื่อ
ครับนั่งรอครับมานั่งรอครับวันนี้จะได้อัดของใหญ่ไหมครับ นี่ครับ บรรยากาศบ่อมิ้นแก้ว บ่อกว้างมากเลยครับอัดเข้าไป อัดเข้าไปเลย คุณตีข้ามฝั่งได้ไหม ผมยังตีไม่ข้ามเลยครับ
บ่อ20 ไร่ฮะ
มีทั้งบ่อตก อันนี้ครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาสวายครับ บ่อตกปลาดุกต้องไปฝั่งโน้นครับเดี๋ยว หนุ่มลิ้นการจะพาไป ตกปลาดุกนะครับ เอา ปลายังมันกินไก่แท้
ช่างมัน จับไปเลยจับไปเลย ขอให้เป็นปลาแล้วเอาอย่างเดียว
เบรกไปเอาอยู่เลยวะ ขาดซะเนาะกูดอก
น่าจะเป็นตัวแรกของทริปนี้ครับ <laughs>
พาดูตามมาทายเอาทั้งไหน
โอ้ย ร้อนครับร้อนพี่น้อง
สบายหมด ก็สุด
ปลาซ้ายครับปลาซ้าย
ไปจะมุ่ง
ครับตอนนี้เขาดูกันนะ รอกันก็ได้ นี่โทรมาเดี๋ยวมันนี่อยู่2 โล
บ่ยันพันหัวยังบ่โอกาสดิบ่ยันพันหัวสุดผมสิขาด มาเข่านี่
เขาปลาอีบาดี <laughs> อู้สบายอีหลีวะ
ไปให้นี่ครับ
<laughs>
ยกขวาเลยนั่นแหละ
เออ
จับหางมันเด้อจับขีบมันก็ได้ เออซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวพาไป คลองทุ่งนา
โอ้โห
มันภาษาของบ่อ
อืม
พี่มาถ่ายรูปนะดิ ไหนเอาละ อะไรวะ
ปล่อยปลาเบือกแล้ว
โอ้ ครับ
โอ้ย8 โลบนบอยู่ดินี่
ไซส์นี้ เท่าเด็กน้อยตัวหนึ่งเลยครับ
สิปล่อยบ่ครับ
ปล่อยครับเอาปะครับ
ปาดตัวจักโลวะ ว่าตัวน้อยกว่านี้ข่อยก็สิเอาอยู่
<laughs>
บ่12 13โลคนบ่นี่
อยู่บ่บุมาแปลกเศร้าแล้วมั้งเนี่ย
สามหมดแล้วครับ สาม
เลี้ยงงามอ่ะ
นี่ ทำไมต้องสะบัดด้วยครับ
ไล่สายครับไล่สาย
โอ้ไล่สายครับ
โอ้ไม่เสียดีมัน
อืม อืม
อ้าวพ่อกดหยุดเลย
เอาเมนูมั้ง
เองรับเองก็ไม่รับเนาะ
ตะเพียนนะ ตะเพียนนะ
บ่ไปตัวเก่าอีกแล้วมั้งเนี่ย
ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้
โอ้ใครอยู่
ตะเพียน
ไม่ใช่ตะเพียนเนาะถ้าขนาดนี้ไม่ใช่ตะเพียนนะ
ตะเพียน
ไม่ใช่ตะเพียนแล้วขนาดนี้ลากขนาดนี้ไม่ใช่ตะเพียนแล้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ตะเพียนแล้ว
ไม่ใช่ตะเพียนแล้วถ้าปลายงอมาขนาดนี้แล้ว เหมือนเดิม
คนหรือเปล่า
ไม่ขี้เรียนเนี่ย
ตอนแรกไม่แล่นแล้วตอนนี้แล่นแล้วเหมือนเดิมแล้วล่ะ ถ้าปลายอ่อนอ่ะก็ได้คันแข็งปลายอ่อน
เหยียบรถขั้นทุ่มเจ้าของดอก
7 โลนะ พันไปบ้าง
ขั้นหน่อยคนนี้
บ่เป็นหยัง เอาปลาขึ้นมาก่อน
รุ่นนี้การละ5,000หมดเด้อครับรุ่นนี้ครับบ่ธรรมดา
<laughs>
มันเกี่ยวหลังเกี่ยวหางอีหลีตัว เกี่ยวหาง
โอ้โหจอกแท้ บ่ได้เอามานำ
งานของก็
บ่สิบ่อีปลาใหญ่ให้นี่ล่ะ
นี่จัง
โอ้ย
โอ้ยผู้ทุบสักที
บ่สมศักดิ์ศรีเลย
ครับลงไปเอา
ไวคือมายากแท้เด้ว่า
เกี่ยวหาง
มันเลียนออกอย่างเดียวเนาะ
จับเงียจับเงีย
โอ้ย
หน่อยของเราครับคือหางมัน
มันกลายเป็นปลาบึกแล้วบ่เนี่ย
จับ เออจับแขนขึ้นมาเลยอุ้มแขนขึ้นมาสองข้างกันนะ
ตัวเดิมแล้วเนี่ยโอ้ยตัวเก่าละ ตัวเก่าละ โอ้ย
เก่าละเอาไปมา6 โลงั้น
บัดงัดมามัวๆแล้วมันบ่เมียน
เดี๋ยว
ไปบึกโลด
โอ้ยกระจอกแท้กระจอกแท้
โอ้ยก็กินหางเสียงเนี่ยอยู่เด้
ไปก๊อฟเอาลงน้ำอนุบาลไว้ก่อนก๊อฟมันจะร้อนมัน
มันมีห้อยตะกร้ออยู่บ่
บ่
บ่มีอ่ะ
ดูครับ ผ่านอยู่นะครับ
ตัว2 โลเนี่ย
ดูตัวครับ จะเป็นจะได โอ้จะเพียนจริงครับนานครับแต่ต้มหวานนะครับ โอ้ย
สู้แน่สู้แน่
สุดยอดเลยครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลครับ
ถึงเมื่อคืนนี้ก็หางแน่นอน
นั่นแหละเต็มปากแหละ หางเราเต็มปาก แล้ว นี่ ครับ
เอา
มาแล้วครับมาแล้วครับระวังสาย
เป็นบ้านเฮียผมก็จะพูดว่า เฮียจะนับ นะ
ว่างแล้วว่างไอ้นี่ไอ้ขีบ
ยอด เฮียจะนับผมไปผมก็ฟังเขาถามว่า เฮียจะนับ ภาษาเขมร
พอไหมว่าลูกพี่
บ้านจานเขาเรียกว่า นับใช่ไหม ยอด เนี่ย ภาษาเหนือที่สุดยอดนี่คืออะไร จาม
เหมาะขนาด เน็ตเน็ตขนาด
เอา
อีกะอีกะเหมาะขนาด
เน็ต ขนาดเน็ตเฮียจะนับ
โซ่เบิ้งเอา
ไม่ใช่เน็ต
ตะลุมเลยเบิ้งถ่ายภาพ โอ้หนุ่มเหรียญการบาทนี่ เอาแล้วหนุ่มเหรียญการนะ โอ้ยเป็นไงครับหนุ่มเหรียญการจะได้ยักโตบ่มือ ไกลวะเอา โอ้ เอาต่อเพี้ยนเด้อ ได้ครับปลาอยู่ใส่ปลา โอ้ยลอยมาเลยวะ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว หนุ่มนิดการครับ เจ้าของข่อยมาติ โอ้ยเกาะขางอู้เสียศักดิ์ศรีเลยว่ะเบิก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  เกาะขางโอ้ย บ่ตาแล้วเกาะขางโอ้ยพลาดหนุ่ม ไป ตา เอาสองขั้นนี่ไผจะกินก่อนกันเนี่ย เอาแม่พอออกกรอบมันไปแล้ว
มันลากนะมันลากแล่นดูนะ
เอาแม่วัดทำแม่บ่วัดมืออื่นพุ่นบ่โอ้
ก็เอาเว้ย ปลาจนลากแล่นปานนั้นแล้วอู
โอ้
ย
ย
อ่อนอีกแล้ว
ก็ดูตัวมันดิ
เออนั่นล่ะเอาเบิ่งนี่โอ
สายประกอบเลย
้
ครับตัวเป็นโลบ่อใหญ่นั่นแหละ
ใส่เอาเบิ่งน่ะไปตายซะน่ะ พี่ โอ้ได้เลยแต้มแรกเหลือข่อยแล้วบัด
เออมันจึงไปหลายรอบเนาะบ่เอาจะเถื่อเว้ย
พอก็เปิดจัดแล้ว อยู่พุ่นพ่อใหญ่หนุ่มบ่ได้เรื่อง พ่อใหญ่หนุ่มเล่นการนี่บ่ได้เรื่องเลย เอาติดแล้วบัดนี้โอ้ได้แล้วเว้ยโอ้ตัวใหญ่กว่านี่โอ้ย
เอานั่นนะ
ไปแล้วครับหนุ่มเล่นการ
ไปนี้
โอ้หนุ่มเล่นการครับ มีการโชว์แล้ว ทั้งนี้ดิ จับเอาแม่โอ้ลงในหินเบิดได้ดินเบิดอะ
ลงหลุมไปแล้ว
ไปจับหางปลาดุกไว้เก่งแต่ว่าคน เฮ้ย ไหนมาโซ่เบิ่ง โอ้ จมโอ้ยหลุดโอ้ย จอกแท้หลุดอ่ะ โอ้ย โอ้ยทางไหนก็อ่อนอ่อนโอ้ย ดึง3-4รอบมันได้อยู่ ทางนี้ก็บ่ได้เรื่องเอ้ย พอกอบนี่ อะไรครับพอ พานหนุ่มลิ้นการ คุณทำอะไรครับ
เช็ดเหยื่อครับ
เดี๋ยว
มันลากแล่ดูนะ
เอาแม่วัดทำแม่บ่วัดวัดมืออื่นพุ่นบ่โอ้
ปลาจนลากแล่นไปนั่นแล้ว
โอ้ย
อ่อนอีกแล้ว
ก็ดูตัวมันดิ
เออนั่นล่ะเอาเบิ่งนี่โอ้
เอาตัวไปโรยบ่อใหญ่นั่นแหละ
เอานี่เกาคือกันมานี่โอ้ยาในเลื่อนเอารุดโอ้
เปิดหนาลอกไป
เปิดไว้เฮ็ดหยัง
ลืมปิดแล้ว
ตกปลาดิเปิดอ่ะ
โอ้ย
ลืมปิดไป
ครับ
ลาก
มาโชว์บ่อ ตกปลาดุกครับบ่อปลาดุกครับนี่ ทีมงานอีสานนักล่านี่อันนี้อีสานขี้กากครับ <laughs> เอาทิมไปยังล่ะ
เอาใหญ่กว่านี้หน่อย
โอ้ยมันตัวน้อย โอ้ยพอออกกรอบ นี่ครับ อีกแล้วครับหนึ่งช็อต หนุ่มลิ้นการอ๋อ
หินเฉยหินเฉย
โอ้ยเป็นไงครับนี่ คักเลยว่ะ ว้าว ผ่านนมครับผ่านนม โอ้ จัดอีกแล้ว คุณใช้เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อจุครับเหยื่อจุ
ใช้เนื้อเหรอครับ
เนื้อครับ
โอ้
เนื้อจากจุครับ นี่ครับ
นี่ครับปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุก
ปลามันก็อยากจุนะครับ
ปลาดุกโอ้ยวันนี้
เราก็เลยให้จุไปเลย
เอาทุกชนิดครับปลาอ้อย นี่อันนี้กี่แต้มนะครับพาหนุ่ม ยังอยู่นี่จ้องยังอยู่นี่เอาเลยจีโอ้ยเอาแล้ว เจอหนุ่มเจอพญม่นบาทเหนียวโอ้ผู้ละโอ้
มาธรรมดาดิ
โอ้จังสีก็ได้ป้าบาทนี่ โอ้ยพญหนุ่มก็ประกอบอายแล้วบาทนี่ ปวด กินเลิกเตะโอ้
ไม่จะได้ไหม
บ่ได้แล้ว โอ้คัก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  มาครับบัดนี้พอก๊อบ โอ้ มีปลายังแน่นี่
ได้แก้วได้แก้ว
เฮ้ยเอาวางวางวางดูหน่อย โอ้ ปลาดุกปลานิลนะครับวันนี้ปลาสวายปล่อยไปแล้วสองตัว ผลงานวันนี้ครับนี่ครับพอกอบครับ
ใหญ่ไม่ไหวครับแบกกลับไม่ไหว
เออ